คลิปนี้ไม่ใช่คลิปสอนสร้างนะครับผม เข้าใจไหมครับ โอเคครับ ก็สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผม Bbank Oppa กับเกม Minecraft อีกแล้วนะครับ ก็วันนี้เราจะมาสร้างเวทีของคุณพ่อใน Friday Night Funkin' หรือ Funkin' Friday Night นั่นเองนะครับ ตัวละครคุณพ่อเนี่ยก็จะเป็น week แรกของเกม Funkin' Friday Night เลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาสร้างเวทีคุณพ่อที่แรปกับ Boyfriend อยู่เลย โอเคครับ เรามาเริ่มสร้างกันเลยครับผม เราจะทำเป็นสี่บล็อกนะครับผม แล้วก็เอามาเรียงยาวแบบนี้ให้ได้แปดบล็อก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกแล้ว เจ็ด แปด อ่า ผมว่าทำให้ได้สิบบล็อกดีกว่า อ่า โอเค แล้วก็พื้นหลังจะเป็น เอ่อ ไม้สีม่วงนะครับผม ตามภาพเลย ที่จริงมันไม่ใช่ไม้หรอก แต่มันเป็นปูนนะฮะ แต่ว่าใน Minecraft มันไม่มีปูนสีม่วงอะสิ นั่นแหละปัญหาก็เลย เอาไม้มาแทนก็น่าจะได้นะครับ อีกสองบล็อกแล้วกัน เอ๊ะ เลยเลย โอเค เราได้หน้าตาแบบนี้แล้ว ต่อไปเราก็จะใส่ เขาเรียกว่าผ้าม่านหรือเปล่า เออ ผ้าม่านเอาไว้ปิด ปิดการแสดงอะไรอย่างนี้นะครับ โอเคมา เออ ชึบ เอาเว้นห่างสองบล็อก อ่า เอามา เอาขึ้นมา นี่ อ่า แบบนี้ โอเค เราเอาบล็อกมาก่อน เดี๋ยวเราค่อยไปตัดที่หลัง ไอ้ทำแบบเนี้ย ชิบะ อืม โอเค เติมหน่อย อ่า ประมาณนี้ ใส่หลังคาด้วยเพื่อให้มันดูดี โอเค อ่า อ่า ดูดีนะ ผมว่าเอานี้ออกดีกว่า อืม ใช่ สวยสวยสวย เออ อย่างเงี้ยแหละ อ่า เริ่มดูเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับผม เรามาใส่โคมไฟกันดีกว่าครับผม มันจะมีโคมไฟอยู่นะ ใน เอ่อ ในวีคอะ ไม่เท่ากันเลย เอิ่ม เอ๊ะ เอานี้ออก แบบนี้ก็ได้ เออ แล้วก็ทำที่นั่งของคนดู ใกล้ไป ไกลๆกว่านี้ดีกว่า ชึบ เอาให้ห่างๆหน่อยแล้วกัน หนึ่ง ประมาณสองบล็อกนะครับผม อ่า เห็นไหม พอดีเลย อ่า นี่ โอ้โห อย่างสวย ไม่น่าเชื่อนะครับ แล้วก็แต่งขอบด้วยป้าย โอเค ตุ๊ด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  อ้าย เลยโดนอะไรตรงนั้น เออ เนี่ย อ้าย อีกแล้ว เอาเดี๋ยวค่อยมาอุดแล้วกัน ช่วงนี้มือเป็นไรไม่รู้ หล่นๆ โอเค แล้วก็ข้างนี้ ชึบ ชึบ โอเค อุดเรียบร้อย ไง อย่างได้ ผมว่าเราใส่ขอบหน่อยดีกว่า ชึบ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  อ่า ดูดีนะ หรือเปล่า <laughs> โอเค แล้วก็ลำโพง girlfriend อ่า ที่จริงผมต้องเอามาอีกอีกบล็อกหนึ่งนะ แต่ว่าเดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันไม่พอดีกับไอ้โต๊ะนี้นะ ผมก็เลยเอาแค่สอง สอง สองลำโพงพอ แล้วก็ตกแต่งพื้นนะครับผม เออ ไถไปเลย ไถไปเลย ที่จริงไอ้นั่งโต๊ะแบบนี้มันไม่มีในฉากนะ แต่ผมเติมมาเฉยๆเพื่อให้มันสวยงามนะครับผม แล้วก็ความยาวของคลิปด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปสั้นเกินไป อืม กำจัด กำจัด อืม ไปโดนโต๊ะนี่ต้องทำใหม่ อ้าว ดินอีกแล้วเหรอ เนี่ยผมชอบทำ ตกแต่งเพิ่มสักหน่อย ใครจะไม่ตกแต่งก็ได้นะ เพราะผมแค่อยากตกแต่งเฉยๆ โอเค แล้วก็ ทำเป็นพื้นเดิน ให้มันดูดีนะครับผม แล้วก็ เขียนไปว่าแข่ง แรป แรป อ่ะฮะ สวยจัด ถือว่าเอาความเป็นโคมไฟนี้ดี ไม่ใช่โคมไฟไหมอันนี้เนี่ย <laughs> ผมก็ไม่รู้เวอร์เวอร์ชันใหม่ไม่ได้เล่นเลย อืม ก็สวยดีนะ ผมว่าอันเดิมยังดีกว่าอีก โอเคครับผมก็เรียบร้อยแล้วสำหรับเวทีของคุณพ่อนะครับผม คลิปนี้จะไม่ยาวมากนะครับผม ก็ แมปมันเล็กเนาะ และอีกอย่างคือแมปเขาให้ดูแค่นั้นนะครับผม มีแค่นี้จริงๆนะ